สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราสองคนนะคะ ที่ช่อง ENJOY GO ท่องเที่ยวของคนและการท่องเที่ยวจ้า เรามีดนตรีของเราเอง วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะพาทุกคนนะคะ มารีวิวบ้านหลังใหม่ของเรานะคะ ซึ่ง
ซึ่งตอนนี้ร้อนมาก
บอกเลยว่า <laughs> ไม่ก็นี่
อ๋อไม่
อันนี้คือบ้านหลังใหม่ของเราภูมิใจเสนอมาก มันเป็นด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยอะไรที่เราแบบเก็บมาโอ้ทั้งชีวิตอะทุกคน
เก็บหอมรอมริบ กว่าจะขอเมียได้
เก็บมา8 ปีเก็บมา8 ปี
8 ปี
เก็บแบบ กางเต็นท์มา9 ปี
<laughs> ถุย
เออ
ก็อันนี้นะคะ เรามีความ
ขึ้นบ้านใหม่
ก็มีความปลาบปลื้มใจในบ้านหลังนี้มากทุกคน
อืม
ทำไมต้องขึ้นบ้านใหม่อ่ะ
เพราะว่า
ฮะ
ก็มันเป็นบ้านหลังใหม่ไง
ใช่
ก็อันนี้คือแบบอย่างที่บอกว่ามันเป็นความปลาบปลื้มใจมาก เพราะว่ากว่าจะได้เขามาก็ไหนจะด้วยมูลค่าของเงิน <laughs> ไหนจะต้องรอสินค้าอีกอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ใช่
เราจะรักษาน้องให้เป็นอย่างดี
โอเค อืม
เรามารีวิวกันดีกว่า ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็น Kodiak นะคะ Canvas นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 12x9 เนาะก็
คูณ 9
หนักอยู่พอสมควร
เป็นรุ่น Cabin Tent ครับผม
ทุกคนถ้าสำหรับเอ๋ยอะเอ๋ยว่ามันหนักนะทุกคนมันอยู่ประมาณ39กับ40อะ
อันนี้มันรวมกล่อง แต่ถ้าข้างในอันเนี้ย
จริงๆอะมันหนักที่ขาเต็นท์มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เดี๋ยวเรามาเปิดเกาะแกะกล่องกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วกางออกมาแล้วน้องจะน่ารักขนาดไหน ไปลุย อันดับแรกนะคะ ถ้าเราไม่แกะตรงนี้เราสามารถเปิดกล่องได้ไหม
ไม่ได้
เราต้องแกะตรงนี้ <laughs> เหมือนครูกับนักเรียน <laughs> โอเค
อืม เหมือนตัดริบบิ้นเลยอะ
แล้วเราก็ ทำการเปิดแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ตัดโดนเต็นท์ซะ
ไม่โดนหรอก
มา
ไม่ได้ดั่งใจกอล์ฟละ
อันนี้ คือกลัวโดนเต็นท์ใช่ไหมครับ
ไม่กลัว เดี๋ยวมันช้า
เป็นชา นี่ อ๋อ นี่เราต้องเก็บกล่องไว้ปะเนี่ย โอ
ข้างในอ้าวข้างในบอก
้ข้างในนะคะ ทุกคนมันก็จะมีนี่ อันนี้ก็คือถุงใส่เต็นท์ของเขานะคะ โอ้ แล้วข้างในอีกก็จะเป็น นี่ ตัวเต็นท์ของเรานั่นเองใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ข้างในอีก โอ้ยว่าแล้วทำไมมันหนัก
ก็จะมี
มันหนักอันนี้ <laughs> นี่เองโอ้ย ขาของเขานั่นเอง แล้วก็จะเป็นแบบ
นี่นะครับ
อะไรอะคู่มือเหรอคู่มือการใช้งานเหรอ
คู่มือ
สมุดระบายสีสมุดระบายสี
เอาเหรอ
โอเคทุกคน
สมุดระบายสีจริงด้วย
ก็อย่างตัวเนี้ยเขาก็จะรับประกัน1 ปีนะคะ ก็คือเขาทำมาดีมากเลยทุกคนมันไม่ต้องมีแบบใบรับประกันหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือเขาจะทำออกมาอย่างนี้ตรงกล่อง ก็เขาจะบอกรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นแบบ
ร้านเขาบอกรายละเอียดเอง
ก็คือมันต้องสแกน QR code แล้วก็มันจะมี serial number ให้เราคีย์ CC แบบกรอกเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนการรับประกันของเรานะคะ มันก็จะรันอัตโนมัติเลย ถ้าเราคือมันมีปัญหาเลยอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะ ใช้ข้อมูลตรงนี้ได้เลย โอเค ต่อไปนะคะ เรามาทำการกางเต็นท์กันเลยดีกว่า ลุย
เอาละครับ แล้วก็เราจะกางตัวนี้ออกมาเพื่อจะตอกสมอให้ครบทุกด้าน แล้วก็เราจะขึ้นเสา
พื้นเขามันเป็นพื้นอะไรอ่ะแบบเนี้ย
อย่างป่ะ
คล้ายๆอย่างนั้น
พื้นหนานะครับ พื้นหนามาก น่าจะหนากว่าหน้าพี่เอ็มอีก
หน้ากูบางกูเป็นคนขี้อาย
อ๋อเหรอ
ใหญ่มาก
มึงช่างเอาภาพมาเปรียบกับหน้ากูนะไอ้ท็อป
โดน จริงๆอ่ะเต็นท์ใหญ่กว่านี้อีกนะใหญ่กว่าผ้ารอง
จริงๆผ้ารองไม่น่ามีก็ได้นะพูดถึงถ้าจะใช้แค่เนี้ย
เพราะว่าเราไม่เคยใช้ผมไม่เคยใช้เลยพี่เอ็ม เก็บยังไง
เดี๋ยวเรามาดูคู่มือนะคะฉบับแบบคนเพิ่งกางครั้งแรกเลยทุกคนว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหนก็จับเวลาอะไรนี่กี่โมง ไม่แต่คืออันเนี้ยเราก็รีวิวด้วยแหละมันก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นด้านบนเขาแล้วก็เอาไว้นี่ก่อนแล้วเราก็ตรงนี้ออกมา เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะทำการตอกสมอให้มันครบทุกด้านก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้ขึ้นเสาได้แบบง่ายๆลุย ตรงนี้พอได้นะ ตอกสมอเสร็จแล้วนะคะเราก็กำลังจะเชื่อมเหล็กเอ้ยไม่ใช่เชื่อมเหล็ก
โอ้
เชื่อมเหล็กอะไร
<laughs> ต่อเหล็กอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขึ้นโครง
นั่นแหละขึ้นโครง นี่มันก็หูจะเสาหนักจริงทุกคน รู้แล้วที่หนักเพราะหนักเพราะเสาเนี่ย ไม่เพราะเสาก็เพราะสมออ่ะเอาจริงๆสมอโคตรใหญ่เลย
ไม่ใช่ว่าไม่มีแรงหรือเปล่า
หิวข้าวแล้วไม่กินข้าวมาเลย นี่เดี๋ยวเราก็จะต่อก่อนนะคะทุกคน เราก็เดี๋ยวเอาไปวางแต่ละจุดแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นโครงทีเดียวพร้อมกันนะคะ เฮ้ยถ้ากางโครงเดียวแย่เดี๋ยวบอกเลย คือ มันหนักไอ้ตัวเนี้ยแหละหนักเหล็กเนี่ยแหละ
ขายเลยไหม
พี่เอ็มจะเอฟต่อ
เปล่า
<laughs> เดี๋ยวเรา มาดูอีกทีตอนขึ้นโครงค่ะ ตอนนี้ก๊อฟกำลังแย่อยู่ค่ะพี่ แย่เสาเข้ากับเต็นท์ <laughs> เราก็เงียบไปเลยนะเพราะเรื่องแย่ๆนี่เงียบเลย
ไม่ถนัดไม่ถนัดไม่ถนัด
<laughs> นี่เราก็มันจะมีเสายาวอยู่ทั้งหมด3เสานะคะแล้วก็เป็นนี่เสาซ้ายกลางขวานะคะเราก็แหย่เข้าไปเลยแล้วมันก็จะมีเสาที่เชื่อมต่อข้างนอกเพื่อชิดขึ้นโครงไปอีกนะคะทุกคน
ทำไมคุณก๊อฟแหย่คล่องจังครับ
ถนัดเรื่องนี้ครับพี่
<laughs>
ผมมี พี่เอ็มเป็น
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ครับผม
<laughs> ไม่ใช่อาจารย์นะศาสตราจารย์
ถึงว่าคุณก๊อฟนี่ดึกๆดื่นๆแล้วกลางเก่งนะครับ
ดึกดื่นนะเหรอตอนกลางคืนเขายังกางอีกเหรอ
กลางนี่
กางเต็นท์ใช่ไหมพี่
ตอกสมอบก
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังขึ้นเสากันแล้วนะคะก็ อันดับแรกเลยนะคะเราก็อย่างที่บอกว่าเราเอาเสาทั้ง3เสาเสียบให้มันครบก่อนแล้วมันก็จะมีเสาต่อที่มันเป็นเสาขาแบบนี้นะคะเราต้องเอาเชือกเนี้ยเชือกสีดำเนี่ยทุกคนยัดเข้าไปตรงเหล็กก่อนนะคะ พอยัดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ เอา เสียบเข้าไปอีกพอเสียบเข้าไปนะคะนี่มันก็จะมีเดือยอยู่ตรงนี้2อันนะคะเราก็เอาเชือก สายตรงนี้มาคล้องไว้ระหว่างกลางนะคะมันก็จะเป็นเดือย2อันนี้แบบนี้นะคะทุกคนเราก็เอาเชือกมาคล้องไว้ตรงกลางแล้วเราก็ ยกขึ้นเลย พอยกขึ้นทุกคน
มันก็ไม่ขึ้น
มันก็จะขึ้นนี่มันก็จะมีไอตัวไอเนี่ยแล้วเราก็เสียบลงไปนะคะมันก็จะล็อกฐานของเขาไว้แบบนี้ต่อไปเราก็จะไปขึ้นเสากลางกันนะคะ แล้วก็เอาไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
ครับก็ เหมือน ที่เคยมาครับที่เอ๋ยได้พูดไว้ เสากลางก็จะทำคล้ายๆกัน แต่ถ้าเชี่ยวชาญแบบ เรียกว่าอะไรนะพี่เอ็มเชี่ยวชาญ
กลางบ่อยๆเหรอ
ถนัดแบบไหนเราก็ทำแบบว่า ตามความถนัดของเราเองได้
อันนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหมในชีวิตเลยนะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกเพิ่งแกะกล่องเลย
เฮ้ยครั้งแรกก็เก่งนะได้ขนาดนี้นะ
ใช่ใช่แป๊บเดียวเองเนี่ยเพิ่งผ่านไม่ไปไม่
เพิ่งผ่าน
ถึง 5
เออ
ไปประมาณ3 นาทีมาดูที่เหงื่อดิ
นาทีเลยเนี่ย
เออเพราะพี่เพิ่งเห็นเริ่มกลางตอน9 โมงนี่บ่าย 3แล้วเนี่ย
ทุกคนตอนนี้เราก็กางเสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากที่เราขึ้นเสากันเรียบร้อยก็คือแบบก็แค่ดึงยึดให้มันตึงอะไรเงี้ยก็จบแล้วเดี๋ยวเอ๋ยจะพาไปดูข้างในกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างไป ดึงว้าวเตรียมบ้านหนูสวยไหม
สุดยอด
เอ้ยมาเข้ามาเข้ามา พี่แอมถอดรองเท้าแล้วคานเข้ามานะคะ <laughs> นี่โห
โอ้ยสูงมากอะยืนแบบไม่นี่เลยอะ
ทำไมต้องยืนอ่ะยืนทำอะไรในเต็นท์
ยืนหัวไม่ติดหัวไม่ติด
อ๋อ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเอ๋ยจะพาทุกคนเข้ามาดูบ้านหลังใหม่ของเอ๋ยนะคะข้างในเป็นไงบ้างปะเร็วเข้ามา นี่ทุกคนคือโอ่อ่ามากมีพื้นที่เหลือแบบเยอะมากเราจะ เล่นเอาจริงๆเล่นกีฬาตีแบดได้เลยนะพี่ ใช่ปะ เวอร์
เตะบอลก็ยังได้
<laughs> ไม่ใหญ่ขนาดนั้นก็อันนี้ก็คือความสูงก็คือสูงอยู่นะคะขนาดที่เอ็มตัวสูงๆก็ยังแบบเหลือพื้นที่แบบว่าไอ้นี่อยู่เลย
โอ้โหนี่ 2 เมตร 20เลยมั้ง
แล้วก็ เรื่องความแบบโป่งหรือแบบความถ่ายเทของลมนะว่ามันก็ไอ้นี่อยู่นะเพราะว่าแต่ละด้านนะคะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เราเปิดไปมันก็ ไอ้นี่แล้ว ถ้าเราเปิดทุกด้านอ่ะมันก็ เขาเรียกว่าอะไรวะอากาศการถ่ายเทหรืออะไรเงี้ยมันก็โป่งๆอยู่นะคะทุกคนมันจะมีด้านข้างด้านหลังด้านคือทุกข้างเลยสามารถเปิดได้แล้วตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวที่แบบเป็นยื่นออกไปด้วยนะคะข้างนอกแต่ว่าวันนี้เอ๋ยไม่ได้กางนะคะ เอ้ย โดยรวมถือว่าโอเคอะค่ะทุกคน love ชอบ ก็ ถ้าใครอยาก ได้ตัวนี้หรือแบบว่ากำลังมองอยู่ก็เป็นแนวทางให้กับทุกคนแล้วกันนะคะว่าทุกคน ดูคลิปเอ๋ยแล้วรู้สึกว่าสมควรหรืออยากได้หรือมันเหมาะสมไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าในความรู้สึกเอ๋ยชอบนะเพราะว่ามันมีพื้นที่เหลือแล้วมันก็ นอนกันแบบ4 5 6 7 คนได้แบบสบายสบายเลยเอาจริงๆนะคะนี่เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ให้ดู ก็อันนี้นะคะจะเป็นด้านข้างของเขานี่ถ้าตัวด้านข้างอ่ะทุกคนมันก็จะเป็นแบบเปิดออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผ้า อีกชั้นหนึ่งนะคะซึ่งผ้าตัวเนี้ยมันสามารถที่จะกางออกไปแล้วแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรก็ พีเอ็ม <laughs> เป็นแบบเหมือนแบบว่า
ประตูอีกประตูหนึ่งได้ป่ะ
ได
terrace เอาไว้อย่างนั้นนะมั้ง
้ ก็ดีชอบก็ตัวนี้นะคะ อยู่ในราคา 34,500 บาทนะคะก็ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามดูมันก็จะมีแบบตัวแทนจำหน่ายอยู่ซึ่งของตอนนี้ที่เอ๋ยไอ้นี่มาก็รอแบบ สักระยะหนึ่งเหมือนกันกว่าของจะเข้าแต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้วแหละ ก็แนะนำแล้วกันค่ะทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยละกันก็ถ้ามีอะไรมาอวดอีกนะคะก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย